ใหญ่
โห เฮ้ยได้ราคาดีนะเล็กบ้างใหญ่บ้างนะ
ครับ
คือจริงๆอะลุงคิดว่าใหญ่ๆลุงคิดในใจก่อนนะสัก100แต่ว่าเล็กลุงคิดว่า25ก็เอาแล้วแต่ว่าพอพูดว่าคละใช่ไหม
ครับผม
มีเล็กมีใหญ่เฮ้ย60ก็ น่าได้อะ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมอยู่ที่กอไผ่ ไผ่ยักษ์กับไผ่ซางหม่นนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูพอดีวันนี้มีหนุ่มๆคนหนึ่งชื่ออะไรนะหนุ่มชื่ออะไรนะ
ชื่อทัศน์ครับ
ทัศน์และชื่อจริงๆคือทัศน์
ทัศน์เทพครับ
โอ้ชื่อทัศน์เทพนะวันนี้หนุ่มมาดูนี่เมื่อกี้คุยกันนอกรอบว่าสนใจมาซื้อไผ่ซางหม่นกับไผ่ยักษ์
ครับผม
เราจะซื้อยังไง เวลาจะซื้อไปประโยชน์อะไรเอาไปค้ำทุเรียนหรือไปทำอะไร
เอาไปทำกระท่อมไม้ไผ่ครับบ้านไม้ไผ่
โอ้เอาไปทำกระท่อมไม้ไผ่ปกติหนุ่มนี่ ทำกระท่อมไม้ไผ่ขายด้วยเหรอ
ใช่ครับผม
ชื่อกระท่อมเราชื่อกระท่อมอะไร
ชื่อร้านทัตเทพเรือนไม้ไผ่ครับ
อยู่ที่ไหนทัตเทพเรือนไม้ไผ่อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่อำเภอประจันตคามครับหมู่บ้านเขานันทา
โอ้แถวเขานันทานะ
ครับผม
ตั้งแต่เริ่มหัดทำไอเนี่ยหัดทำมานานหรือยัง2 ปี 3 ปีหรือว่าเท่าไหร่หัดทำจนเป็นเนี่ย
ถ้าถามเรื่องหัดนะครับ ก็ทำมาประมาณ5-6 ปีแล้วครับก็คือเรื่องตอนหัดทำนะครับแต่ตอนนี้เปิดร้านตัวเองได้ประมาณ3 ปีเข้าปีที่4ครับ
อ๋อเรียกว่าชำนาญแล้วตีราคาได้อะไรได้ของเราบ้านหนึ่งหลังเนี่ยปกติเราขายอยู่เท่าไหร่ก่อนจะเห็นเขาเรียกวาดวิมานในอากาศก่อนยังไม่ได้ให้ดูอะไรเลยเนี่ยหลังหนึ่งประมาณกี่บาท
ครับผม ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 25,000 บาทครับแบบภายในบุฝาน้ำแพนติดแอร์ได้ครับ
อ๋อ โอ้เป็นอย่างนั้นเลยเดี๋ยวลุงจะตามไปดูอ่ะไอ้นั่นก็คือเดี๋ยวจะตามไปแต่วันนี้ที่จะมานี่นะเราจะใช้ไผ่ซางหม่นแล้วก็ไผ่ยักษ์ก็ใช้เหรอ
ครับผม ใช่ครับผม
เราตีราคายังไงลุงอยากรู้ว่าเราตีราคายังไงมาดูหน่อยป่ะเรามาที่สภาพความเป็นจริงเลย ทัดเอาไปทำบ้านนี่ใช้ไผ่อะไรบ้าง
หลักๆเลยครับก็จะมีเป็นซางมนไผ่ยักษ์น่านหรือไผ่ตรงใหญ่ไผ่บงนะครับแล้วก็จะเป็นไผ่เลี้ยง
อ๋อ ไผ่เลี้ยงก็ใช้นะ
ครับผมใช่ครับ
แต่วันนี้ลุงมีให้ดูคือสังมนกายักน่านสองอย่างก่อนนะไผ่เลี้ยงนี่ต้องไปอีกแปลงหนึ่งอ้าวลองลุงอยากรู้หน่อยเราซื้อยังไงลำขนาดไหนลองจับให้ดูหน่อยดิ
ใช่ครับ ครับผม ก็ ถ้าเป็นซางหม่นนะครับผมก็จะใช้ไซส์ประมาณนี้ครับเพื่อรองรับ
จับหน่อย ต่ำสุดก่อนเอาขอต่ำสุดที่เราใช้ได้เล็กสุดเล็กสุด
ถ้าต่ำสุด ถ้าเล็กสุดก็ประมาณนี่ฝั่งนี้ครับลงที่ผมเห็น
ประมาณไหนขอดูหน่อยถ้าเล็กลำเล็กสุด
นี่ครับ
เล็กสุดประมาณ2 นิ้วได้มั้งนั่นน่ะ
ครับผม2 นิ้วครึ่งครับประมาณนี้2 นิ้ว2 นิ้วครึ่ง
2 นิ้ว2 นิ้วครึ่งนะ
ครับผม
อ๋อนี่ขนาดนี้ก็ใช้แล้วนะ
ใช่ครับ
อ๋อใช้แล้ว2 นิ้ว2 นิ้วครึ่งนะ
ครับ
แล้วใหญ่สุดล่ะ
ใหญ่สุดก็ถึง 4 นิ้วครับใช่ครับผม
เท่าไหร่ก็เอาใช่ไหม 4 นิ้ว 5 นิ้วยิ่งดีนะนี่รุ่นนี้
ใช่ครับเอาเพื่อ
อย่างนี้ก็เอาอย่างนี้ยิ่งดีเลย
ใช่ครับ ใช่ครับเพื่อเอาไว้รับน้ำหนักบ้านครับและน้ำหนักคนที่ขึ้นไปอยู่เพื่อจะได้ทนทานแล้วก็แข็งแรงครับ
และ 4 นิ้ว 5 นิ้วนะไอ้นั้น2
ใช่ครับ
นิ้วกว่าๆก็เอา ทั้งหลังนี่นะ เราจะใช้ซางหม่นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เช่น ถึงครึ่งไหม
ถ้าต่อลำมันจะใช้หนึ่งหลังจะใช้อยู่ประมาณ10 ถึง 15 ลำครับเดี๋ยวที่หลังเล็กหลังใหญ่
อ๋อหนึ่งหลังเนี่ยใช้ซางหม่นประมาณ10 ถึง 15 ลำนะ
ใช่ครับผมที่ทำ
แล้วแต่ขนาดนะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคทีนี้คำถามสำคัญเลยอย่างลุงเนี่ยลุงขายเนี่ยทัดมาซื้อลุงเนี่ยลุงได้สมมติลุงไม่ทำอะไรเลยนะทัดมาตัดเองตีราคายังไงให้ลุง
อันนี้ถ้าผมตัดเองผมว่าให้ลุงได้อยู่ที่ลำ60 บาทคือคละไซส์ตั้งแต่เล็กมาใหญ่
โห เฮ้ยได้ราคาดีนะเล็กบ้างใหญ่บ้างนะ
ครับ
คือจริงๆอะลุงคิดว่าใหญ่ๆลุงคิดในใจก่อนนะสัก100แต่ว่าเล็กลุงคิดว่า25ก็เอาแล้วแต่ว่าพอพูดว่าคละใช่ไหม
ครับผม
มีเล็กมีใหญ่เฮ้ย60ก็ น่าได้อะ เนี่ยอย่างเงี้ย ทัดลองดูนี่อย่างนี้นะประมาณกี่ลำในซางหม่นเนี่ยสงสัยนะกลมเกือบเกิน80มั้งจะถึงมั้งเนี่ย
ครับ
เนาะ
หรืออาจจะเกินด้วย
น่าจะเกินด้วยเวลาซื้อขายนับนะเวลาเราตัดทิ้งแต่นี่ความยาวก็คือสุดลำ
ครับผม ครับผม ครับผม
ก็คือสุดลำที่เราจะใช้ได้ถ้าโดยประมาณอย่างนี้ก็น่าจะเกิน12
ใช่ครับ
เมตรนะเนี่ย
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยเกินเพราะว่าลุงก็พอรู้เรื่องความยาวของไม้นะประมาณเนี้ยอย่างเงี้ยก็เกิน12 เมตร
ครับ
เราก็เวลาตัดก็น่าจะเป็นลำเดียวไปเลยหรือว่าครึ่งๆส่วนใหญ่เราคน
ลำเดียวเลยครับ
อ๋อเราก็ดึงไป
ผมคนลำเดียวเลยใช่ครับ
โอเคนั่นคือทีมงานที่จะมาตัดนะไทยจริงไทยจริงไทยจริง ไทยจริงคนนั้นจะตัดได้ตัวน้อยๆนั่นน่ะ ฮะกินอย่างเดียวเลยนะเห็นไหมน่ะ กินอย่างเดียว
อันนั้นมาป่วนได้อย่างเดียว
นั่นดู
อ่า
ตัดอย่างเดียวกินอย่างเดียว โอเคทีนี้รู้แล้วนะลุงกลมก็ดีใจวันนี้จะมีคนมาเหมา หนึ่งลำหนึ่งรอบที่เราจะมาตัดโดยประมาณกี่ลำเช่น200 ลำ100 ลำหรือเท่าไหร่ต่อรอบ
ก็ถ้าว่าเป็นซางหม่นเนี่ยอาจจะเกือบ100 ลำแต่ถ้าเป็นเสาก็ทีหนึ่งอาจจะ5 ต้น
30 เอา5 ต้น
5 ต้น6 ต้นถึง 10ต้นประมาณนี้
เพราะมันไม่ได้ใช้เยอะทำเสา
ใช่ครับ
เราเข้าใจ
ครับผม เพราะว่าเอาไปไว้มันก็จะเสียหาย
เดี๋ยวมันมอดกินเอาเฉพาะที่ใช้ได้ก็ว่ากันนะ
ครับผม
โอเคแล้วเราทำอยู่ละแวกนี้จากนี่ถึงที่ทำงานนี้โดยประมาณกิโล
ประมาณ16 กิโลครับ
โอ้ไกลๆเลยลุงก็สบายแล้วนะแต่ว่าเรารัศมีการทำการเช่นอยู่ยันกบินไปเอาไหมหรือไปอยู่ยันนครนายกเอาไหม ในอนาคตข้างหน้าเอาไหมหรือว่าไปได้แค่ไหนเนี่ย
ผมไปได้หมดครับขอให้มีไม้ สวย
โอเคเอ้าทัดฝากเบอร์ก่อนคนซื้อนี่คนซื้อแล้วเดี๋ยวลุงไปหาที่บ้านเลย
ครับผมก็ฝากเพจทัตเทพเรือนไม้ไผ่ไว้ด้วยนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0613350942 ครับ
เบอร์เดียวเหรอมีอีกเบอร์ไหม
ติดต่อ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์อีกเบอร์หนึ่งก็คือ 0614964601 ครับ
เป็นเบอร์ใคร
เป็นเบอร์ของผมเองเลยครับโดยตรง
สองเบอร์เลย
ครับผม
อ๋อโอเคนะโอเคนะขอบพระคุณนะครับ ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ